ดังนั้นขออนุญาตนะคะไปอัปเดตมติครม.กับท่านรองรัชดากันก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอพี่ถนอมและท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะไม่ได้คุยกับท่านรองนานแล้ว
เอาว่าเรื่อง
<laughs> คิดถึงกันอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะผมเว้นเรื่องไว้ก่อนนะคนละครึ่งเมื่อกี้ได้คุยกับทางกระทรวงการคลังไปเรียบร้อยนะครับ
เมื่อกี้คุยกันไปแล้ว
อ๋อค่ะ
จะได้ไม่ต้องซ้ำอาจารย์เนาะ
ใช่อาจารย์ค่ะมีอีก2เรื่องที่สำคัญสำคัญสำหรับ
ค่ะ
ครับ
มติครม.รอบนี้นะคะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ถ้าคนละครึ่งไปแล้วแล้วเรื่องเติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุยไปยังคะ
เติมแล้วครับเรียบร้อยทั้งสองเรื่อง
เรียบร้อยแล้วงั้นขอพูดเรื่องสวนสัตว์แห่งใหม่แล้วกัน
ได้เลยค่ะ
กับเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับกับเรื่องที่
นะคะ
EV ป่ะคะ
เขา กระทรวงศึกษาธิการเมื่อวานนะ
ได้แล้วสองเรื่องค่ะ
อ๋อ
เชิญแล้วครับอาจารย์
อย่างของเรื่องสวนสัตว์แห่งใหม่นะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าสวนสัตว์ดุสิตเนี่ย ก็ได้ย้ายออกไปที่สวนสัตว์แห่งใหม่อยู่ที่คลอง6ปทุมธานีตั้งอยู่บนพื้นที่พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในขนาด300ไร่ทีนี้เมื่อวานนี้ครม.ก็อนุมัติกรอบวงเงินใหญ่ในภาพรวมเลยซึ่งจะใช้งบ 10,974 ล้านบาทค่ะ แล้วก็สำหรับงบปี 66 เนี่ยจะใช้ 1,109 ล้านบาทแล้วก็คิดว่าการก่อสร้างทั้งหมดซึ่งแบ่งเป็น2ระยะนะคะจะสามารถเปิดให้บริการในระยะแรกคือปี
ค่ะ
69 แล้วก็เต็มรูปแบบในปี 2571 ค่ะ อันนี้ก็
อันนี้เป็นที่ดินพระราชทานเนาะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นที่ดินพระราชทาน300 ไร่ก็จะแบ่งเป็นพื้นที่แสดงสัตว์และนิทรรศการซึ่งสัตว์เนี่ยก็จะมาจากหลายประเทศด้วยนะคะก็จะดูแลจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของเขาค่ะแล้วก็ยังมีพื้นที่ป้องกันน้ำท่วมนะคะศูนย์บริหารและทำการวิจัยที่จะดูที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาการเกษตรมีพื้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติอีก 21 ไร่ค่ะแล้วก็จัดให้เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อีก 18 ไร่ที่จอดรถก็จะกว้างขวางค่ะมากถึง 15 ไร่ด้วย
อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เด็กๆและเยาวชนสามารถที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์ได้ นะคะแล้วก็ไปดูเรื่องของนิเวศธรรมชาติต่างๆนานาได้ด้วย
ใช่ค่ะและอันนี้ก็คือ จะแบบงดงามสวยนี่ในระดับนานาชาติเลยอะค่ะ
อยากเห็นมากเลยปี 2571 นะคะที่จะเปิดบริการให้ประชาชนได้เข้าไปใช้
เต็มรูปแบบ 71 แต่ว่าในเฟสแรกก็จะ 69 ก็เข้าไปดูได้ค่ะแต่จะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะอีก4 ปีอดใจรอไว้
ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของอุดหนุนรายหัวนักเรียนนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็
ค่ะ
เราไม่ได้ปรับงบเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวสำหรับ นักเรียนที่เรียนในสังกัดการศึกษาขั้นพื้นฐานมาร่วม10กว่าปีแล้วนะคะวันนี้เมื่อวานครม.ก็เห็นชอบที่จะอนุมัติงบประมาณแบบผูกพันต่อเนื่อง4ปีเลยคือ66ถึง69วงเงินรวม
อืม
26,301 ล้านบาทค่ะอันนี้ก็
ค่ะ
จะดูแลเด็กทั่วประเทศเลยนะคะทีนี้มันก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานคือ15ปีนะคะแล้วค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลจะดูแลให้ก็คือค่าการเรียนการสอนค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดูแล
อืม
ตั้งแต่ก่อนประถมศึกษาประถมมัธยมต้นมัธยมปลายและระดับปวช.ด้วยค่ะ
อุดหนุนรายหัวเพิ่มเติมขึ้นจากที่เคยกันได้กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้
หมายถึงเบิกค่าเทอมได้อะไรงั้นด้วยหรือเปล่าคะอย่างนั้นหรือไหมคะ
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเด็กเราเรียนฟรีอยู่แล้วนะที่สังกัด
หรือว่าคนละตัวกัน
ของสพฐ.แต่ว่าถ้าเกิดเรียนเอกชนเนี่ยก็จะต้องจ่ายเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเงินรายหัวเนี่ยดูแลทั้งในส่วนของสถานศึกษาของรัฐและเอกชนด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วถ้าอย่างปี66เนี่ยนะคะก็ จะจัดให้ 48,741 ล้านบาทก็จะเพิ่มจากปี65 2,200 ล้านบาทค่ะก็คือจะเพิ่มขึ้นให้สอดคล้องกับจำนวนนักเรียนนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกไปแล้วว่ารัฐบาลอุดหนุนให้ค่ะก็
ค่ะ อืม
มี
เป็นการเรียน
เห็นว่า
รายการ
ฟรี
มีรายการว่าเป็นมีรายการอะไรบ้างใช่ไหมครับที่จะอุดหนุนนะ
ใช่ค่ะก็อย่างเรื่องของการเรียนการสอนค่าหนังสือเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพเรียนแต่ทีนี้ที่ท่านผู้ปกครองบ่นๆกันก็บางที่เราเก็บค่าแอร์ค่าอะไรนิดหน่อยนะคะ
อืม
อือหือ
แต่ว่าเราก็ต้องยืนยันว่าในหลักการเนี่ยมันเรียนฟรีสิ่งที่จำเป็น5อย่างในการจัดการสอนให้มีคุณภาพเนี่ยอันนี้รัฐบาลอุดหนุนค่ะแล้วถ้าดูตัวเลข4ปีเนี่ยใช้งบมากถึง
ครับ อืม
206,301 ล้านบาทค่ะ
ครับนี่ถ้าผมขอได้สักรายการนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ในงบ200,000 กว่าล้านเนี่ย ขออินเทอร์เน็ตให้เด็กนักเรียนนะ
อืม
ค่ะ
มันเป็นเด็กที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต
อ๋อขอเดือนละ199ก็ได้เดือนละ99ก็ได้แล้วไปคุยกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะ
อันนี้ต้องให้กสทชเป็นคน
เนี่ยแล้วก็ขอให้เด็กได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตวันไหนเด็กมาโรงเรียนไม่ได้ดูแลพ่อดูแลแม่ที่เจ็บป่วยอยู่นะดูแลน้องอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็เขาก็เรียน
ให้ป่ะคะ อืมให้ได้เรียนผ่านออนไลน์มา
อืม
ออนไลน์ได้นะ
อืม
สื่อสารให้เขามีเนาะถ้าผมว่าถ้าเด็กได้อินเทอร์เน็ต
โอ้เจนประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ
เนาะอาจารย์เนาะพอช่วยผลักดันทีอาจารย์ไอ้เด็กมีอินเทอร์เน็ตแล้วในขณะที่เขา
ค่ะ แต่ว่าที่จริงหลายที่มันก็มีโครงการศูนย์อินเทอร์เน็ตในระดับชุมชนตำบลอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่อาจจะยังไม่ใช่แบบว่าไปลงตามบ้านนะแต่ว่าใน
อืม เราให้เด็กโดยตรงเลยอ่ะ เราให้เด็กโดยตรงเลยอะให้เขาได้ให้เขาได้แล้วก็เสร็จแล้วพอเขาได้เสร็จปั๊บถ้าเขามีอินเทอร์เน็ตนะพ่อแม่เขาทำอาชีพเขาอยากจะขายของเขาขายของ
อืม ค่ะ
ขายของให้พ่อแม่ผ่านออนไลน์ไป
ให้พ่อแม่ได้ ถ้าเขาอยากจะพอเขาทำได้อยากจะขายเพิ่มเขาก็ไปซื้อเน็ตเติมหมดเขาได้
พัฒนาผู้ประกอบการในวัยเยาว์
โอ้ผมว่านะอาจารย์นะผมว่าเน็ตมันสำคัญกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีเสื้อผ้าก็ใช้เน็ตผมว่าสำคัญนะ
ปัจจุบัน ใช่
อืม
ถูกต้องค่ะ
คือยังเคยคุยกันว่านะบัตรกระเป๋าเงินเนี่ยลืมเอาไปได้แต่ว่ามือถือเนี่ยลืมเอาไปไม่ได้เลยนะเพราะว่าทุกวันนี้โอน
ใช่
ใช่วันก่อนก็ไปทานอาหารแล้ว
เงินผ่านมือถือหมดแล้ว
ไม่ได้พกตังไปนิดเดียวแล้วบัตร
ไม่ได้พกเลย
ครับ
เครดิตเขาก็ไม่รับเพราะว่าเราสั่งอาหาร
ไม่รับใช่ไม่ได้เยอะ
แค่ 200 บาท <laughs> ก็ต้องใช้โอนอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> แล้ววันนั้นแล้ว ใช่แล้วมันจะมีปัญหาว่า
เออ
อินเทอร์เน็ตไม่ทำงาน
ครับ
แอปธนาคารแฮงนี่เราลำบากมาก
ใช่
เออ
อืม
ค่ะ
ผมว่านะอาจารย์มันจำเป็นมากเลยเนี่ย
แต่ว่า ค่ะ ถูกค่ะพี่คะขอเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมไม่ใช่มติครม.แต่ว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ต่อยอดความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียที่วัน
ครับ
ค่ะ
นี้การบินไทยอะค่ะเขาไปเปิดเส้นทางใหม่กรุงเทพเจด้าซึ่งเป็นเมืองสำคัญทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็ประตูสู่เมกะค่ะแล้วเที่ยวบินแรกเนี่ย19
ครับ ครับ
สิงหาคมนี้ทีนี้ flight เนี้ยมันคือหนึ่งคือการต่อยอดจากที่ท่านนายกไปเยือนซาอุอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ 30 ปีของผู้นำระดับประเทศนะคะและก็นำมาสู่การส่งออกสินค้าไทยที่จะตามมานี้ทริปนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนไทยที่ไปแสวงบุญก็จะชื่นชอบนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวซาอุที่ชอบมารักษาตัวมาช้อปปิ้งมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาถึง10
ครับ
เท่าอะค่ะก็ประมาณ 300,000 คนต่อปี
อืม
แล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อวานไปร่วมงานทางการบินไทยอะเขารับที่จะ
อืม
ไปโปรโมทวัฒนธรรมสินค้าของพื้นที่ในจังหวัดชายแดนใต้บนเครื่องบินนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเรียกว่านอกจากจะได้ลูกค้าเพิ่มนะแล้วก็เป็นการโปรโมทวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่มีทั้งไทยพุทธและก็ไทยมุสลิมค่ะเขาก็อยากจะดูว่าจะเอาอาหารอะไรขึ้นไปบนเครื่องได้บ้างเช่นใช้เกลือหวานจาก
อืม
ปัตตานี กล้วยฉาบหินจากยะลาแบบนี้ค่ะลูกหยีนราธิวาสเอาไปเสิร์ฟบนเครื่องบินให้คนตะวันออกกลางเขาได้รู้จักพื้นที่ จังหวัดชายแดนใต้ของเราให้มากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้เปิดเมื่อไหร่นะอาจารย์นะเที่ยวแรก
อืม
19 สิงหาคมเที่ยวแรกค่ะแล้วขออนุญาตโปรโมทให้เขาด้วยนะคะว่าถ้าบินการบินไทยกรุงเทพเจด้าเนี่ย ได้ไมเลจเพิ่มไปก็1,000 ไมล์แล้วกลับก็ได้อีก1,000 ไมล์อะค่ะคือเป็นแบบ
ค่ะ
top up ให้อ่ะ
อืมมีสายการบินอื่นบินร่วมด้วยไหมอาจารย์คือเดี๋ยวนะตอนที่นายกไปแล้วเขาบอกเขาก็จะแต่หลังจากที่เขาหยุดบินไป30
ค่ะ
ปีอะเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาก็มาบินเขานี่เขาบินมาก่อนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็บินไทยก็จะบินเนี่ยวันที่19หรือยังไงครับ
เราไม่เคยมีบินตรงไทยซาอุอะค่ะ
อ่า
คือจะมีสายการบินอื่นก็คือต้องไปทรานสิตประเทศอื่นแล้วก็ค่อยถึงมาเข้าประเทศไทยอะแต่จากนี้เราก็คือจะฟื้นเส้นทางกรุงเทพเจด้าซึ่ง
ครับ
หยุดไป30 ปีอะค่ะ
อืม นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดีๆนะครับที่เป็น ความสำเร็จในการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็การบินไทยก็กลับมาบินอีกรอบหนึ่งเริ่มวันที่19สิงหาคมนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ